พลตรีณฤทธิ์ถาวรขออภัยครับถาวรวงศ์รองแม่ทัพภาคที่ สาม พร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติของหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน หก หน่วย ซึ่งทุกหน่วยฝึกสามารถจัดการด้านการฝึกทหารใหม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของกองทัพบกและกองทัพภาคที่ สาม ได้เป็นอย่างดีในการดูแลสุขภาพของทหารใหม่ เนื่องจากช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดผลกระทบต่อการฝึก โดยเฉพาะสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ยังคงมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จึงขอให้หน่วยฝึกทหารใหม่นะคะมีความพร้อมในการดูแลการรักษาพยาบาล แล้วก็การป้องกันการเจ็บป่วยจากการฝึกทหารใหม่ทุกนายค่ะ พร้อมกับกำชับนะคะให้หน่วยฝึกทหารใหม่ที่อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลค่ายทหาร ให้ประสานการปฏิบัติกับโรงพยาบาลประจำอำเภอ ในการนำส่งทหารใหม่เข้ารับการรักษาพยาบาลทันที หากเกิดกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน ขณะเดียวกันค่ะกองทัพภาคที่ สาม ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์หรือว่านายสิบพยาบาลประจำหน่วยฝึกให้แต่ละฐานการฝึกเพื่อทำหน้าที่ในการวินิจฉัยอาการป่วยในเบื้องต้นได้อย่างทันที ซึ่งจะช่วยลดอาการเจ็บป่วยที่รุนแรง จึงขอให้ครอบครัวของทหารใหม่ทุกคนนะคะมั่นใจได้ว่ากองทัพบกและกองทัพภาคที่ สาม จะดูแลสุขภาพของทหารใหม่อย่างดีที่สุดค่ะ